หมาแก่ๆชิงช้าเก่าๆมีเรื่องเล่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ใส่กันชนด้วยหัวล้างข้างแตกค่ะ หมาแก่สิบเอ็ดปีตาบอดสองข้างชื่อว่าเจ้าฮีโร่ หมาแก่ๆชิงช้าเก่าๆเสียงชิงช้าออดออดเลยทีเดียวก็จะเล่าให้ฟังว่าปีนี้ เด็กยิ่งเกิดน้อยอยู่แล้ว เด็กที่จะจบป หกเด็กที่จะจบม สามเด็กที่จะจบม หก นะคะก็เป็นห่วง เป็นห่วงเจ้าชิโร่เอ้ย แกกินข้าว แกกินยาบำรุงเพื่อจะให้มีชีวิตอยู่ยืนยาวถ้าเป็นคนก็น่าจะ เอ่อเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะก็ ตาบอดสองข้างก็ใส่กันชนหน่อยแต่เด็กที่เกิดใหม่แต่เด็กที่เกิดใหม่ป หกก็ยังสิบสองขวบอยู่อย่างเงี้ยม สามอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องราวของน้ำกระท่อมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเด็กวัยรุ่น มากมายเลยทีเดียว เจ้าฮีโร่รู้ไหมว่า เด็กวัยรุ่นเนี่ยอยากลอง อยากทดลองว่าสิ่งนี้คืออะไร ทีนี้นี่แม่เนี่ย ดูข่าว เขาจับ บุหรี่ไฟฟ้าได้เป็นสิบสิบล้านเลยทีเดียวเจ้าฮีโร่ รู้ไหมว่าใครที่สูบบุหรี่ไฟบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดที่บอกว่าดูดพอตเนี่ยนะคะ ก็คือเด็กวัยรุ่น นะคะเด็กวัยรุ่น ทีนี้ถ้าผู้ใหญ่ยังไม่หันมามองเด็กกลุ่มที่แม่เล่าให้ฟัง ก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของความเป็นมนุษย์ลดลงอย่างมากเลยทีเดียว บ้านวัดโรงเรียนรวมทั้งรัฐบาล ต้องหันมาดูกลุ่มนี้เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นแรงงานที่ส่งเสริมประเทศชาติให้เจริญเติบโตต่อไปรุ่นเรา ต้องบอกฮีโร่ว่ารุ่นเราก็ค่อยๆจะ สูญหายไปจากโลกนะคะ ก็ค่อยๆดับ ดวงวิญญาณลงไปตามวัย ฉะนั้นนี่เด็กรุ่นใหม่จะต้องไม่เมาไม้จนเกินไปเข้าใจไหมเข้าใจไหมฉะนั้นนี่ บ้านวัดโรงเรียนยังไม่พอต้องรวมถึงรัฐบาลด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว หมาแก่ๆชิงช้าเก่าๆก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ไร้สาระ ถ้าผู้ใหญ่ที่มีอำนาจสั่งการทำไมต้องบอกว่าผู้ใหญ่ที่มีอำนาจสั่งการต้องมองลงมาถึงเรื่องนี้ด้วยเจ้าฮีโร่เอ๋ยเจ้าไม่รู้หรอกว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไรรั้วที่ล้อมเจ้าอยู่และเจ้านายอย่างแม่เนี่ย แม่เนี่ยเป็นเจ้านายเจ้าเข้าใจไหม จะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าชีวิตก็เลี้ยงกันมาจนแก่จนเฒ่า ร่วงโรยไปตามกาลเวลาจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าร่วงโรยไปตามกาลเวลาจริงๆใครจะฝากอะไรไว้บนโลกใบนี้เท่านั้นเองวิธีคิดนะเจ้าฮีโร่ฝากความรู้สึกดีๆไว้เจ้าฮีโร่หมาแก่ๆชิงช้าเก่าๆเจ้าฮีโร่ฝากเรื่องราวชีวิตไว้ว่าตอนนั้นสู้กับแมวขโมยในดงสาวน้อยป่าแป้งอย่างสาวสาวน้อยป่าแป้งก็เข้าตาทั้งสองข้างก็บอดกันมาหลายปีเลยทีเดียวค่ะเพื่อไว้ศักดิ์ศรี เป็นเจ้าบ้านที่ดีโดยการไล่แมวขโมยออกจากบ้านในดงสาวน้อยป่าแป้งอย่างสาวน้อยป่าแป้งก็ติดนั่นก็คือศักดิ์ศรีของเจ้าฮีโร่คนยิ่งมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มากกว่าสัตว์เดรัจฉานอย่างเจ้าฮีโร่ค่ะขอให้ทุกคนรักษาความดีไว้ประดุจ เกลือรักษาความเค็มค่ะ